สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาเป็นคนดังเด้อค่ะ คนดังไฟพะนะ ควนทวนๆค่ะ มื้อนี้สิดังเตาถ่านเด้อค่ะ ใช้เตาถ่านเฮ็ดแนวกินจ้า อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ถุงของเราเด้อค่ะ หน่อไม้ถุงนี่เฮ็ดจากหน่อไม้สดในสวนเราเด้อค่ะ เฮ็ดเอง หน่อไม้ถุงก็จะเป็นการถนอมอาหารที่สามารถเก็บหน่อไม้ของเราไว้กินได้โดนๆตลอดปีเด้อค่ะ โดยที่หน่อไม้ของเรานี่สิบ่มีรสเปรี้ยวรสส้มแล้วก็บ่เสียเลย คงความสดของหน่อไม้ไว้โดนๆไว้ท่ากินเนาะค่ะ ยามแล้งยามบ่มีหน่อไม้ เมนูมื้อนี้ก็สิเดาบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ซุบหน่อไม้จ้า อันดับแรกเราก็เอาหน่อไม้ถุงของเราน่ะค่ะมาขูดๆเป็นเส้นก่อน สิใช้หน่อไม้สดก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้หน่อไม้สดในสวนเรามันบ่ค่อยออกหน่อแล้วเด้อค่ะ เราก็สิใช้หน่อไม้ถุงเนาะค่ะ ที่เราเฮ็ดเก็บไว้เนาะ ถนอมอาหารไว้ ก็มาขูดค่ะ สิใช้ส้อม ใช้ลวด ใช้อิหยังขูดก็ได้เด้อค่ะ ขอให้เพิ่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาพักไว้ในหม้อค่ะ บัดนี้เราก็สิไปเตรียมคั้นน้ำใบยะนางเด้อค่ะ เพื่อที่สิเอาน้ำใบยะนางนี่ไปใส่ในหน่อไม้เส้นที่เราขูดไว้แล้วก็เอาไปอูค่ะ การเฮ็ดซุปหน่อไม้นี่ค่ะ หลายๆคนก็คงสิเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนการขูดการอูหน่อไม้เลย ก็สิเติมตะไคร้ลงไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟเด้อค่ะ มื้อนี้สิใช้เตาถ่านค่ะ เพราะว่าเราสิอูสีโดนๆแหน่จักหน่อย เซฟแก๊สเราไว้เนาะค่ะเนาะ เราก็เตรียมเป็นพริกสด หัวหอมค่ะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีเด้อค่ะ แล้วก็สิมีผักสดเนาะค่ะ มีใบชะยา ผักกาดจอง แล้วก็มีบักเขือค่ะ เอาไว้ถ้ากินกับเนาะค่ะ ก็ไว้ถ้าลวกไว้กินกับเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งหน่อไม้อูเราค่ะ อูสักระยะหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถึงสี่สิบนาที หรือผู้ใดสิอูโดนๆเป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิมาคั่วพริกสด แล้วก็หอมแดงเด้อค่ะ คั่วให้หอมๆเลยค่ะ แล้วก็เตรียมงาขาวค่ะ สิคั่วงาใส่นำเด้อค่ะ จั่งสิได้หอมหอม คั่วพอเหลืองเหลืองเด้อค่ะ แล้วก็ตักออกพักไว้ แล้วเราก็สิมาปิ้งอันนี้นำค่ะ อันนี้อันหนึ่งอันน้อค่ะ ให้ทายเด้อค่ะว่าอิหยังน้อในใบตองเหลืองเหลืองเรา จากนั้นเราก็มาตำบักพริกหอมแดงคั่วแล้วก็งาคั่วค่ะ ตำให้หอมหอมเลยเด้อค่ะ แล้วก็พิเศษค่ะ ใส่ใบขิงสดนำ ซุปหน่อไม้ถ้าใส่ใบขิงนี่สิแซ่บเด้อค่ะ ซอยลงไปเลย ตำให้ออกกลิ่นหอมเลยค่ะ สิใส่เป็นหัวขิงสดก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็เอาหน่อไม้ค่ะ ที่เราอูไว้เนาะค่ะ มาใส่ในพริกกับงาที่เราตำไว้เด้อค่ะ มื้อนี้สิซุปสีหลายหลายแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าลุงกำนันกับอีหล่าใหญ่เพิ่นมักกินซุปหน่อไม้ค่ะ แล้วก็สิปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าเด้อค่ะ แล้วก็ตำตำค่ะ ตำยอกให้เข้ากันเนาะค่ะ ชิมรสเบิ่งเด้อค่ะ ได้รสที่เราถูกใจแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ ไผสิใส่น้ำบักนาวลงนำก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่มักเลย แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซุบทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานพร้อมแซ่บค่ะ หอมกลิ่นงาคั่วหอมใบขิงเด้อค่ะ แล้วก็โรยงาคั่วท็อปหน้าไปอีกเทื่อหนึ่งค่ะ มื้อนี้เราก็สิกินกับผักลวกค่ะ ก็สิมีผักก้านจองกับยอดไชยาเนาะค่ะ แล้วก็มีผักสดก็สิเป็นบักเขือค่ะ พริกหยวก ต้นหอม ใบสะระแหน่ค่ะ อวยไปเบิ่งปิ้งที่เราปิ้งไว้เด้อค่ะ ปิ้งจนลืมค่ะ ปิ้งปลาส้มนั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ซุปหน่อไม้ปิ้งปลาส้มจ้า แล้วก็มีหมกปลาลูกคอกนำค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ
ครับมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ